إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وقال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اما بعد فاوصيكم واياي بتقوى الله من اتقى الله وقى ومن توكل عليه كفى. في الله ما มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวะตาอลาทรงห้ามวันนี้พี่น้องผู้ที่มี إ ي م านสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้ศรัทธาและสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมุสลิมทุกคนนั่นก็คือหนีไม่พ้นในสิ่งที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวะตาอลลาจะส่งมาลักทั้งสองท่าน มาเพื่อที่จะไต่สวนและก็สอบสวนและไม่มีมนุษย์หน้าไหนบนพื้นแผ่นดินจะหนีรอดจากการไต่สวนนี้ได้เมื่อเวลาเรารู้แล้วว่ามนุษย์จะต้องถูกไต่สวนสมประการที่เขานั้นจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะตอบกับมาลักทั้งสองนั่นก็คือนาคีตวามุงกับเขาจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา มิฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะไม่เหมือนคำตอบที่ปรากฏอยู่ในฮะดีษของท่านนบ,บีมูฮัมมัดสุลลัลฮุวาลิฮุวสซัลลัมและคนที่จะตอบมีคำกล่าวที่เหนียวแน่นคำตอบที่มั่นคงเขาจะต้องศึกษาตั้งแต่การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีคำกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวาตาลาได้พูดในซุรุตุอิบรอฮิมองค์การที่27 อัลลาะหซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่ายูซับิตุลลอฮุลลาซีนอามานูบิลกอลิซาบิตฟินฮายาติดุนยาวะฟินอาคิระวะยุดีลลอฮุซอลิมีนวะยัฟอลุลลอฮุมายะชาอัลลาะหทรงกล่าวว่าอัลเลาะหทรงทําให้ผู้ศรัทธานั้นมีความหนักแน่นด้วยกับคํากล่าวที่มั่นคงในการมีชีวิตอยู่ทั้งโลกนี้และโลกหน้าและอัลเลาะห ทรงให้บรรดาผู้ที่อาธรรมนั้นหลงทางและอัลลอฮ์ทรงกระทํำสิ่งที่พระอ,อง,งค์ทรงประสงค์จากองค์การนี้มีหดดิษบทหนึ่งที่ราย,ยงานถึงคําอธิบายองค์การนี้และเป็นการอธิบายที่ดีที่สุดนั่นก็คือสายรายงานจากท่านสะบินอุบบยดะรายงานจากท่านบารอบิลอาสิบอ้างถึงคําพูดของท่านนบมุฮัมมัด็ลลัลฮุวาลัยฮัลัม ในองค์การที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวในข้างตน้นท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวาะลัยฮุสัลลัมกล่าวว่าองค์การนี้ถือเป็นองค์การที่พูดถึงบุคคลที่จะถูกฝังในหลุมฝังศพอิซากีและลหูมารับบุกะและมีมาลักษทั้งสองนั่นก็คือมุงกรัรนาคิดมาถามแก่ชายคนนี้ว่าใครคือผู้อภิบาลของท่านวามาดีนุกะและอะไรคือาศาสนาที่ท่านนั้นนับถือ ว่ามันนบียุกะและใครคือนบีที่ท่านนั้นจะเจริญรอยตามแบบอย่างบันทึกโดยอิหมามอันบุคอรีและมุสลิมและบันทึกโดยอิหมามอัติสมมซีเป็นสำนวนของท่านหะดิษบทนี้อยู่ในลำดับฮะซันซซฮีและมีอีกสำนวนหนึ่งที่รายงานจากท่านอิบเนอบีเชยบะในหนังสือของท่านและอ้างถึงอันบอรอบิลอาซิบรดิยัลลอฮูอันฮู ท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมกล่าวว่าอัตสบีตฟินฮายติดดุนยาคำกล่าวที่มั่นคงที่ผู้ศรัทธานั้นจะตอบแก่มงกัรนากิดนั่นก็คือการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาที่เขานั้นจะต้องศึกษาเขาจะต้องให้ความสำคัญคำตอบที่มั่นคงพี่น้องผู้ที่มีอม م านหะดิษบทนี้ได้พูดถึงมีมาลักษทั้งสองได้มาหาชายคนหนึ่งในหลุมฝังศพ กล่าวแก่คนที่เสียชีวิตว่ามารบบุกะใครคือผู้อภิบาลของท่านชายคนนี้จะตอบว่ารอบบียลลอผู้อภิบาลของฉันนั่นก็คืออัลลอฮ์มาลายแกาทั้งสองก็ถามอีกว่าว่ามาดีนุกะเละศาสนาของท่านที่ท่านนับถือนั้นคือศาสนาใดชายคนนี้ก็ตอบว่าศาสนาของฉันก็คืออันอิสลามและมาลักทั้งสองนั้นก็ถามต่อว่ามันนบียุกกะใครคือ นบ,บีที่เป็นแบบอย่างของท่านเขาก็ตอบว่ามุฮัมมัดฟาซาลิกะอัตสบีดฟินฮายาติดดุนยาและนี่คือการมั่นคงในการตอบแก่มาลักทั้งสองในช่วงที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา แสดงให้เห็นว่าผู้ศรัทธานั้นอัลลอฮ์สุบฮานหนะฮุวัตตาลทรงคุ้มครองถ้าหากว่าเขาได้ให้ความสําคัญกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคือสิ่งที่เขานั้นจะต้องถูกถามณที่อัลลอฮ์สุบฮานะฮุวัตตาลาและมีอีกสำนวนหนึ่งจากรายงานของท่านอัตโอยาลีซีท่านนาบีมุมฮัมมัดสุลลัลฮุอะลัยฮิวะสลัลลัไลลมได้กล่าวว่าคําตอบเหล่านี้คือคําตอบของผู้ศรัทธาไออันมุมิน แสดงให้เห็นว่าผู้ศรัทธานั้นเขาจะมีความมั่นคงในการตอบต่อมารักทั้งสองฮุวรารอซูลลลอฮ์เขาคือรอซูลศาสนาทูตของอัลลอฮ์ฟายยกูลลนมายุเดรีกะและอะไรที่ทําให้ท่านนั้นรู้สิ่งเหล่านี้ชายคนนี้ตอบว่าจะอานีบินไบย,ยีนาเมิรอรบ,บินาฟาอามันตูบิฮิวะสัดักตูหูหลักฐานต่างๆข้อชี้ขาดต่างๆที่ชัดแจ้งได้มาอย่างฉัน และฉันก็ศรัทธาต่อสิ่งเหล่านั้นศรัทธาต่อพระองค์และก็เชื่อมั่นต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยกับ h ะด i ษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานและด้วยกับองค์การของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตอาลาศาสตร์วิชาการที่เรานั้นแสวงหาในโลกดุนยามากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกดุนยาประการประกอบอาชีพการประมงต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตอาลาไม่ได้ถาม แต่เราสุบฮาหนะฮหัวตาลาถามสิ่งที่มันเป็นแก่นแท้ของหลักการศาสนาอิสลามถ้าหากว่าใครก็ตามที่ให้ความสำคัญกับสามประการเหล่านี้คำตอบของเขาย่อมที่จะมั่นคงบรรดาซอฮาบะเมื่อใดที่พวกเขาเห็นความตายพวกเขาจะร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไม่ใช่การจากไปจากคนที่เป็นที่รักแต่พวกเขาเสียใจว่า วันเวลาเหล่านี้ได้มาเขาจะมีท่าทีในการเตรียมพร้อมไปพบกับอัลลอฮฺสุบฮานะฮอัตาลาอย่างไรหลายคนคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นมันไกลตัวมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ศรัทธาหรือมุสลิมมักที่จะเฉยเมยและก็ละเลยตบทบัญญัติของอัลลอฮฺสุบฮานะฮวัตาลา เพราะเนื่องจากว่าการไม่ตานักไม่ตาหนักสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลพลอยในการประพฤติปฏิบัติในคําสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตลลและไม่ได้ตาหนักในเรื่องของคําห้ามต่างๆที่มาจากหลักการาศาสนาอันเนื่องมาจากเขาเผลอเลือคิดว่าตัวเองนั้นยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงเวลายังมีชีวิตอยู่นานวันกิยามัตคงจะไม่ใช่ในยุคข,ของเรา แท้จริงท่านนาบี m ล h ล m m ฮุอะลัยฮิวะัลลัมกล่าวว่าอินนัลกับรออวัลูมานาซิลอลาคระแท้จริงหลุมศพนั้นถือเป็นที่อาศัยแรกของวันสิ้นโลกหะดิษบทนี้บ่งบอกว่าวันสิ้นโลกนั้นมันใกล้เต็มทีสำหรับทุกคนบางคนคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นมันอาจจะอีกนาน คงจะไม่เป็นไรแต่หารู้ไหมว่าทุกคนนั้นเมื่อเวลาเสียชีวิตนั่นคือวันสิ้นโลกของเขาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอม م านท่านนาบีได้กล่าวว่าฟาอินนะจามินฮูใครก็ตามที่รอดพ้นกับช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นก็คือในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพฟามาบะดาูไอสัตถตาหากว่าเขารอดพ้นจากช่วงเวลาเหล่านั้นในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพ ถูกถามถูกไต่สวนสามประการเหล่านี้ถ้าหากว่าเขารอดพ้นมีความหนักแน่นในการตอบหลังจากนี <av> ้ม <imes> ันก็จะง่ายได้ว่อินลัมยันจูมินหูฟามาบะดะหูอาชัดดูมินหูและใครก็ตามที่ไม่รอดตั้งแต่การไต่สวนแรก หลังจากนี้มันเป็นการทุกขทรมานที่แสนสาหัสดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีมานท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวอะลฮิวัสัลัมได้กล่าวว่ามารอไอตูมันซารอนก็อิลลาวัลกับรูอัฟซะมินฮูท่านนบ,บีได้กล่าวว่าฉันไม่เคยเห็นไม่เคยพิจารณาอะไรที่มันอับปยุตท,ที่มันหนักหน่วง มากไปกว่าการพิจารณาคนที่เสียชีวิตที่อยู่ในหลุมฝังศพดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอ ي ม ا ن นี่คือสฮาบะนี่คือคนในยุคก่อนพวกเขาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอลามีฮะดษที่รายงานจากท่านอันบารอบินอาซิบรรดิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัด็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันมุสลิมบร ا ยัชฮะด ل อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอ ل ه มุสลิมเนี่ยเมื่อเวลาเขาถูกไต่สวนถูกถามจากมาลักทั้งสองในหลุมฝังศพเขาจะกล่าวปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลล a ลว่าอันนมุฮัมมัดอัาุลล่าเขาจะกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอุน่นใดที่คู่ควรแด่การเคารพพักดีเว้นแต่อัลลอฮ์และท่านนาบีมุฮัมมัดสัลลัลฮุอะลัยฮิวะสัลลัมเป็นศาสนาทูตของพระองค์ด้วยกับ องค์การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาลากล่าวว่ายุซับบิตุลลอฮฺละดีนอามานูบิลกาลิซาบิตฟินฮายาติดุนยาวะฟินอาคิรอเพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาลาได้กล่าวในสุรุตุอิบรอฮิมอัลลอฮฺได้กล่าวว่าอัลลอฮฺจะทรงทําให้บรรดาผู้ที่มีอีมานผู้ศรัทธาเขาได้ตอบกับมาลักทั้งสองนั้นด้วยกับคํากล่าวที่มั่นคงในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกดุนยา และในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกหน้านั่นก็คือในหลุมฝังศพแสดงให้เห็นว่าบรรดานักอาาทัทถิบายมองว่าอันอาคือรอโลกหน้าหรือวันปรโลกวันสิ้นโลกมันใกล้เต็มทีสำหรับทุกคนดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอิมานใครที่ยังเผลอหรือคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นคงจะนานแต่มาดูในองค์การนี้อัลลอฮฺสุบบฮานะฮูวัตาลาได้กล่าว ได้บอกว่าวันสิ้นโลกนั้นสําหรับทุกคนมันใกล้เต็มทีอัลกอบรูอวัลูมานาซิลินอาเครอสุสานหลุมศพถือเป็นสถานที่แรกในการพำนักในช่วงเวลาสุดท้ายในวันเวลาสุดท้ายนั่นก็คือวันสิ้นโลกนั่นเองดังนั้นพี่น้องผู้ทีม่มีมานด้วยกับสิ่งเหล่านี้ด้วยกับประการเหล่านี้มันคือฟิตนาตุลกอบรีคําว่าฟิตนะนั่นก็คือการไต่สวนความโกลาหลุน ใครที่รอดพ้นสิ่งเหล่านี้ใครที่รอดพ้นการไต่สวนเหล่านี้เขาก็จะสะดวกสบายและใครก็ตามที่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ศึกษาในเรื่องของโตฮิตไม่ได้ศึกษาในเรื่องของอิสลามบทบัญญัติที่อยู่ในอิสลามและใครที่ไม่รู้จักท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮอะลยฮิวะอัลลัมแล้วเขาจะตอบได้อย่างไรดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอ ي มานประการเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสําคัญที่เรานั้นจะต้อง ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเพราะไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเราได้ไม่มีใครที่สามารถที <t> ่จะตอบแทนเราได้นอกจากตนเองอะกูลูกาลิฮ่าตะวัสตักฟิรุลลอฮะลิวะลักุมวะริซาอิลินมุสลิมีนามินกุลลิซัมวัสตักฟิรุห์อินนะฮูฮัวลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดะวานอิลลาอะลัลซอลิมีน أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال الله تعالى وقال الله تعالى: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. وَكِنَّا آذَابَ النَّارِ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِسْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين